มาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดลำพูนกันบ้างดีกว่านะครับไปดูเรื่องของวิถีคนยองครับที่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญจำเป็นที่มีการสืบทอดต่อกันมา แล้วก็งดงามทีเดียวนะครับโดยจังหวัดลำพูนได้มีการเปิดกาดชุมชนวิถีคนยอง เป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตร อาหารพื้นเมือง สร้างอาชีพและกระจายรายได้สู่ชุมชนครับ ที่กาดชุมชนวิถีคนยองบ้านหนองยวงตำบลหนองยวงอำเภอเวียงหนองล่องนะครับจังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีเปิดกาดชุมชนวิถีคนยอง เพื่อเป็นพื้นที่ให้ประชาชนนั้นจัดจำหน่ายสินค้าเกษตร อาหารพื้นเมือง เพื่อสร้างอาชีพและกระจายรายได้สู่ชุมชน
ซึ่งกาดแห่งนี้นะคะกาดชุมชนวิถีคนยองเนี่ยนะคะทางเทศบาลตำบลหนองยวงก็ได้ร่วมกับประชาชนในชุมชนบ้านหนองยวงค่ะร่วมกันจัดตั้งกาดชุมชนวิถีคนยองแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อจะเป็นพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนนี่แหละค่ะมาจำหน่ายพืชผักทางการเกษตรผลไม้อาหารประจำถิ่นตลอดจนเป็นการอนุรักษ์แล้วก็นำเสนอวิถีชีวิตแบบคนยองนะคะให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจฐานรากสร้างงานสร้างรายได้สร้างแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนค่ะนอกจากนี้ยังสอดคล้องกับกิจกรรมตลาดนัดท้องถิ่นสีเขียวนะคะตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยค่ะใครที่ผ่านไปผ่านมาในพื้นที่ดังกล่าวหรือใครที่อยากจะไปชมวิถีชีวิตของคนที่นี่ก็สามารถไปได้นะคะทุกวันเสาร์ค่ะตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปก็จะมีทั้งในเรื่องของการแสดงของน้องๆเด็กๆเยาวชนในชุมชนแล้วก็การจำหน่ายสินค้าแบบนี้เลย
ครับ
มีทั้งผลิตภัณฑ์ โอท็อป นะคะแล้วก็